แต่ว่าถ้าและเราโชคดีเศรษฐกิจโลกไม่มีวิกฤตตอนนี้นะครับมันก็มีแต่ภาพดีๆตอนช่วงนี้ ภาพไม่ดีอยู่ที่เราเนี่ยครับ อยู่ที่การเมืองเราเนี่ยครับอย่างเดียวถ้าการเมืองจบ5จะเป็น8เป็น9ได้ แต่ขณะนี้ขอ5ก่อนครับ
5นี่ก็แทงกักเต็มที่เลยนะอยู่ตรงกลางเลยมันออกตรงไหนก็เอาได้ก็ผมต้องเข้าใจอาจารย์สมชัยนะครับท่านเป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยนะฮะ มันไม่เหมือนเราอะเราพูดผมเป็นข้าราชการแต่ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยไม่ใครอยากไปยุ่งหรอกปากมันจัดทุกคน นะฮะ ไม่คุ้มอะไปยุ่งกับอาจารย์มหาวิทยาลัยไม่มีใครอยากยุ่งเพราะฉะนั้นท่านแต่ท่านอยู่ในตำแหน่งอีกแบบหนึ่งนะครับก็ต้องเข้าใจว่าท่านแทง5ดีแล้วนะฮะท่านแทง0หรือแทง10ท่านเดือดร้อนทั้งสองทางนะ อาจารย์ศุภวุฒิฮะคิดยังไงครับ
ว่าปีนี้จะตรงกันข้ามกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วต้นปีเราคิดถึง 8 ใช่ไหมครับ แล้วก็พอปลายปีเราก็ใจเหี่ยวไปเลย ปีนี้กลับกันผมสงสัยว่าตอนนี้ประมาณ 2 แล้วก็ตอนปลายปีสัก 7 ถึง 8 นะครับ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมว่ามันไปต่อได้ไม่นาน มันเดี๋ยวต้องเกิดอะไรขึ้นมา แล้วตอนปลายปีเนี่ยคงจะมีความหวังขึ้นเยอะครับ
โอ้ เราต้องไปจำศีลสัก6 เดือน7 เดือน8 เดือนค่อยกลับมานะมันจะมามันพองสดใสเลยนะครับ ดร.ไพรินทร์ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยประมาณสัก4นะฮะ จริงๆ ถ้าดูตัวเลขการใช้พลังงานผมมันไม่ได้แย่อย่างนั้น แต่เนื่องจาก uncertainty เนี่ยสูงเราก็ต้อง discount ไป สิ้นปีเนี่ยผมคิดว่า คนไทยนะฮะมันนักลงทุนไทยมีสปิริตสูงนะฮะเราวิ่งสู้ฟัดนะฮะยังไงสิ้นปีเนี่ยเราคงจะหาเรื่องอะไรลงทุนไม่น่าลงทุนเราก็จะลงทุน คงให้สัก7ตอนสิ้นปีครับ
ขอบคุณทั้ง3ท่านเป็นอย่างยิ่งครับข้อมูลนี้เราก็เก็บ ไปตรองต่อไปกรองต่อนะครับแต่ Land and House Bank 10 ต้นปี 10 ปลายปี ปีหน้าตอนจัดใหม่ 15 โอ้เต็ม 10 ให้ 15 เลยนะครับขอบพระคุณทั้ง3ท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณครับ